อากาศปีนี้ 40 องศา แม้ว่าคุณจะคุกเข่าขอร้องฉัน ฉันจะไม่เป่าพัดลมไฟฟ้าอีกต่อไป นี่คือสิ่งประดิษฐ์ทำความเย็นที่ผลิตโดยโรงงานของเรา พัดลมเย็นใน 3 วินาที อุณหภูมิลดลงถึง 12 องศา เครื่องเดียวสามารถครอบคลุม 500 ตารางเมตร เพียงใช้ 1 กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็นเวลา 1 คืน สามารถวางไว้ในห้องครัวห้องนั่งเล่นหรือห้องนอน หากคุณต้องการมันด้วย คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อมัน
ในอากาศร้อนแบบนี้ แอร์ราคาแพงและเปลืองไฟฟ้า ฉันจะซื้อแอร์แบบพกพาให้ภรรยา ค่าไฟรายเดือนไม่ถึง 100 บาท ไม่รู้สึกเสียใจหลังจากเปิดทั้งวัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่คลิกวิดีโอ ฉันจะแสดงให้คุณดูตอนนี้ แอร์แบบพกพารุ่นใหม่ ไม่จำเป็นต้องใช้คอมเพรสเซอร์ภายนอก แขวนไว้บนผนังเมื่อคุณกลับบ้าน แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องหาคนติดตั้ง ใช้งานง่ายมาก หน้าจอสัมผัสอัจฉริยะเต็มรูปแบบ สามารถปรับได้สูงสุด 35 องศา สามารถปรับลดต่ำลงได้ 12 องศา เป่าตามที่คุณต้องการ วางไว้ในห้องนั่งเล่นระหว่างวัน วางไว้ในห้องนอนตอนกลางคืน วางไว้ในห้องน้ำเวลาอาบน้ำ อย่าลืมซื้อในขณะที่ผู้ผลิตมีโปรโมชั่น ต้องซื้อ
เครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่ขนาดเล็กนี้ ถูกกว่าค่าอาหารมื้อเดียว สามารถรับแอร์เคลื่อนที่อัปเกรดใหม่ปี 2024 นี้ ถูกจริงๆนะ ไม่อยากซื้อเลย แต่ถูกจริงๆ สินค้าดีมาก ของแถมก็ดีเหมือนกัน อันเดียวก็สามารถตอบสนองครอบครัวได้ ฉันเสียใจจริงๆ เสียใจที่ไม่ได้ซื้อมันเร็วกว่านี้ ขายโดยตรงจากโรงงาน ฉันซื้อเพิ่มอีกสองอัน
คุณไม่ได้ซื้อมันลดราคา 30% เมื่อวันก่อน เมื่อวานคุณคิดว่ามันแพงพร้อมส่วนลด 50% วันนี้เราจะให้ส่วนลด 90% แก่คุณ ถ้าคุณไม่ซื้อจะไม่พบมัน ตอนนี้เพียงคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ เพื่อนๆที่ต้องการสิ่งนี้ต้องซื้อ ฉันบอกคุณแล้ว อย่าคิดเรื่องนี้เลยรีบซื้อซะ เพราะเรามีโปรโมชั่นในวันนี้ ราคาวันนี้เหมาะมากจริงๆ ถ้าคิดว่าน่าซื้อ สนใจคลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและซื้อได้เลย